กลับมาแล้วเหรอเจ้าตัววุ่น
ไงคะพ่อ
แล้วใครอยู่บ้าน
พ่อไงอยู่บ้าน
แง่ล่ะป้าป๋าอยู่บ้าน
ได้บอกว่าฉันจะไปใน3 นาทีโอเค
มาโก้อย่าลืมนะว่าเพตันกำลังจะเข้ามา pitching แล้วล่ะ
ว่าไง
เดี๋ยวสิไม่รู้เลยว่าจะมาเร็วขนาดนี้เนี่ย
เป็นไงบ้างลูก
เราจะแต่งงานกันค่ะ
น้องสาวฉันมั่นแล้ว
ฉันมั่นแล้ว
จะมาเป็นน้องเขยฉันแล้ว
พระเจ้าเพตันแมน
โอ้แต่ว่าเพตันแมนนิงรอได้
พ่ออยากเตรียมงานจะแย่แล้ว
ฉันจะเป็นแม่งานให้1 มิถุนาได้ไหมคะ
ลูกรักรู้จักคนนั้นไหม
โอเคเดี๋ยวฉันไปเช็คอินให้ก่อนนะ
พ่อไปเช็คอินให้ก่อนนะ
โอ้ไม่นะ เราจองงานแต่งคุณซ้อนกัน
อะไรนะ ไหนบอกจัดการได้ไงไม่เคยโทรมาเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฉันเป็นผู้มีอาการหวาดกลัวสังคม
หวาดกลัวกับอีกแค่ยกหูโทรศัพท์เนี่ยนะ
ใช่ฉันทำได้ทุกอย่างนั่นแหละถ้าไม่ต้องยกหูโทรศัพท์อะ
ฟังนะเธอจะต้องมีสุดสัปดาห์ที่ดีที่สุด
ลูกสาวสุดที่รักของผมกำลังจะมีวันพิเศษและห้ามมีใครขัดขวาง เฮ้
ฉันไม่รู้ว่าจะมีสถานการณ์ที่ต้องแบ่งกันใช้ห้องน้ำด้วยแฮะ
กำลังจะทำผมเธอเสร็จถ้าคุณอยากจะทำด้วยผมยินดีนะผมได้หมดเลย
เขากำลังจะใช้เวลาพระอาทิตย์ตกจนหมด
แต่ว่าคนละครึ่งไง
อีกครึ่งหนึ่งก็กำลังจะหมดอยู่แล้ว เมื่อกี้เขาขยี้ตางั้นเหรอ
พ่อ
ไปได้
อะไรคะ
ไม่มีอะไร ถอยกลับไปได้แล้ว
ไม่ถอยเด็ดขาด
เพราะแบบนี้พวกเราก็เลยต้องใช้แผนลิงป่วนเมือง จัดการเค้กมันเลย
มันเป็นกับดัก
งานนี้สนุกแน่
เธอน่ะคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตฉัน
พ่อจะคอยอยู่ข้างๆ ผมเลยจับเจ้านี่มาแล้วกะจะปล่อยมันแต่ดันรัดมันแน่นเกินไปเลยคิดว่าน่าจะตายแล้ว
มันยังไม่ตาย
นี่คุณรู้ ไม่นะ
มันขึ้นมาสิ
ไว้เจอกันนะเจ้าจระเข้ แล้วนี่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจระเข้มันเข้าห้องมาได้ยังไง ไม่รู้ เราไม่รู้